กดเข้าไปที่แอปโลตัส กากบาทตรงนี้ ค้นหาสินค้า search หาสินค้าที่เราจะช็อป น้ำตาลทรายแดงอยู่ตรงนี้ กดเพิ่มจำนวนสินค้าที่เราอยากได้ หยิบใส่ตะกร้า กดที่ตะกร้ามุมขวาบน กดวิธีการชำระเงิน เก็บเงินปลายทาง เลือกคูปองส่วนลด เราใช้คูปองส่วนลดอันนี้ สามร้อยสิบเก้า ลด สามสิบ บาท กดใช้เลย กดตรงนี้ กดอีกครั้ง กดสั่งซื้อสินค้า เขาให้เราใส่ข้อมูลที่อยู่จัดส่งให้ชัดเจนนะคะ พี่น้อยก็พิมพ์พิกัดนะคะว่าให้ส่งตรงไหนพนักงานเขาจะได้มาส่งถูกเนาะ ยิ่งเราใส่รายละเอียดยิ่งเยอะเขาก็จะมาหาเราง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้กดสั่งซื้อเลย เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับสู่หน้าหลัก กดกากบาทออก กดที่โปรไฟล์ จะดูประวัติคำสั่งซื้อ นี่เราได้ทำการกดสั่งซื้อไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีพนักงานมาส่งเราที่บ้านตามตำแหน่งที่เราปักหมุดไว้นะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่เราได้ปัก location แล้วก็ใส่ที่อยู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ปัก location หรือใส่ที่อยู่ให้เพื่อนๆไปโหลดแอป Lotus Go Fresh มาไว้ในโทรศัพท์ก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะกดสั่งซื้อได้ เพราะมีประโยชน์มากนะคะ เราซื้อ สามร้อย บาท เราใช้ส่วนลดตรงนี้ไป สามสิบ บาทเลยนะคะ แล้วก็ค่าส่งก็ฟรีด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ